สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ จากฝั่งอังกฤษเนาะ คุณแม่ไหมในอังกฤษนะคะ เอ่อกำลังจะทำกับข้าวให้ลูกนะคะ แต่พอดีหัวสมองคุณแม่เนี่ย มันคิดอะไรขึ้นมาได้เนาะ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยอยากจะเล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยมาเล่าทีหลังเนี่ย เดี๋ยวมันไม่ได้อารมณ์เนาะ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราคิดอะไรได้เนี่ย เราต้องมาเล่าตอนนี้เลยเนาะ ก็จะบอกว่าทำกับข้าวไปด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ไปด้วย คือ คุณแม่นะคะเอ่อมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเป็นนิทานอีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ใช่นิทานก่อนนอนเนาะ วันนี้ไม่ใช่นิทานก่อนนอนนะคะ วันนี้นิทานรอบกลางวัน <laughs> ช่วง ช่วงทำกับข้าวให้ลูกช่วงกลางวันนะคะ คุณแม่ไม่แน่ใจว่าเสียงทีวีของแฮร์รี่เนี่ยเขาจะเข้าไปในคลิปหรือเปล่า เดี๋ยวคุณแม่ขอแบบปิดประตูห้อง conservatory room แป๊บนึง เดี๋ยวคุณแม่จะบอกลูกให้เขาแบบ turn down the volume นิดนึงเนาะ แฮร์รี่คะ can you please turn down the volume a little bit please? No. อ่าโอเคงั้นมามา shut the door นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ทำแซนด์วิชให้อยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ต้มไข่ด้วยนะคะ รอแป๊บนึงนะ about ten minutes นะคะ นะคะ อ่ะ ไป shut the door มาแล้วทุกคน เอ่อ ทำแซนด์วิชให้ลูกนะคะ แล้วก็รอไข่ต้มนะ เดี๋ยวลูกบอกว่าจะต้อง grill ไว้ หมูด้วยนะคะ เอ่อนิทานเนาะเรื่องอะไรที่คุณแม่จะเล่านะคะ นิทานเรื่องเอ่อน้องคนงามเนาะน้องคนงามกับ ฝรั่งตาน้ำข้าวเออน้องคนงามกับฝรั่งตาน้ำข้าวนี่นะคะ เอ่อ น้องคนงามเนี่ยเขาเอ่อ เขาเป็นเป็นผู้หญิงแบบแบบอายุน้อยเนาะยังยังแบบว่าก็สาวๆอายุประมาณยี่สิบกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นคนที่แบบหุ่นดีสวยเนาะผิวสีแทนอะไรอย่างงี้เนาะค่ะ เขาก็ รู้จักกับคบกับ ฝรั่งตาน้ำข้าวเนี่ยมาได้สักระยะหนึ่งคุณแม่ไม่แน่ใจประมาณน่าจะสัก น่าจะไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าเป็นปีกว่าเหมือนกันเนาะเออทีนี้เขาก็คบกันใช่ไหมคะ ทีนี้ ในตลอดคุณแม่ว่าน่าจะประมาณสามปีเนาะประมาณสามปี เอ่อ ในระหว่างที่คบกันเนี่ยคือไอ้ฝรั่งตาน้ำข้าวเนี่ยนะคะก็แบบ support เขาแบบดีมากเลยเนาะทุกคน support เขาดีมากเลยนะคะ โอนเงินเนี่ยให้เขาเนี่ยเนาะเหมือนให้เป็นเงินเดือนอะไรเงี้ยเดือนละห้าหมื่นเนาะเดือนละห้าหมื่น น้องคนงามเนี่ยเขาก็แบบว่าเขาก็ ยังไงอะเขาก็โอเคใช้ชีวิตที่แบบไปฟิตเนสไปนู่นนี่นั่นนะคะแบบว่าเนาะอัพโหลดลงโซเชียลอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณแม่ขอ เดี๋ยวจะเปิดไอ้อันนี้เปิดไอ้ เปิดไอ้ขอไอ้ can opening อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำกับข้าวให้ลูกไปด้วยเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ตอนนี้พอดีสามียังไม่ตื่นก็สามารถพอที่จะคุยได้อยู่นะคะ เอ่อ คือไม่ใช่อะไรถ้าสามีตื่นเนี่ยเราก็เหมือนจะมีกิจกรรมครอบครัวคุยพาลูกเล่นอะไรอย่างนี้เนาะค่ะมันก็จะแบบไม่ได้อารมณ์อ่ะเออที่จะมาคุยอะไรแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะคือน้องคนงามเนี่ยเขาก็ได้เอ่อ เงินเดือนเนาะเดือนละ ห้าหมื่นนะคะ ทีนี้เนี่ย เอ่อคบคบกันไปนะคะคบคบกันไปจนเอ่อ ได้ประมาณสามปีนะคะผู้ชายเนี่ยก็เกิดการแบบว่า ผู้ชายเปลี่ยนไปเนาะผู้ชายอยู่ต่างประเทศนะคะก็มาเมืองไทยแบบนานๆทีอะไรเงี้ยเออมาทีทีเนี้ยเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาก็บอกว่าผู้ชายเนี่ยเปลี่ยนไปเมื่อก่อนเนี่ยเคยให้ให้เดือนละห้าหมื่นเนาะเขาก็ใช้ชีวิตสุขสบายอะไรเงี้ยไม่ต้องทำอะไรนะคะคือแต่งตัวสวยๆไปฟิตเนสไปเที่ยวไปช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นนะคะอัพโหลดลงโซเชียลเนาะ เอ่อจนทีนี้แฟนก็อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ เอ่อเหมือนไม่ให้ละห้าหมื่นนะคะเขาเปลี่ยนเป็นให้แบบหมื่นห้าอะไรแบบนี้นะ <laughs> ให้หมื่นห้าทีนี้เนี่ย น้องคนงามเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบแฟนแบบเขาเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยแฟนเนี่ยเหมือนประมาณว่าฟังแต่เพื่อนนะคะคือเพราะว่าแฟนเนี่ยลดเงินจากห้าหมื่นเนี่ยเหลือหมื่นห้าเพราะว่า แฟนบอกว่าเพื่อนๆเขาเนี่ยไม่มีใครจะต้องให้เงินแบบว่าผู้หญิงเลยให้เงินแฟนใช้เลยอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยเขาอ่ะลดเหลือหมื่นห้าเนี่ยก็คือว่าถือว่าดีแล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็นานๆมาทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาเมืองไทยทีอะไรเงี้ย ทีเนี้ยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเอ่อ สุดท้ายเนี่ยเขาก็คบกันได้ไม่นานเท่าไหร่เนาะเขาก็รับอยู่หมื่นห้าหมื่นห้าอย่างนั้นไม่นานนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ได้เลิกกันนะคะเขาก็ได้เลิกกันคุณแม่จะบอกว่านิทานเรื่องนี้คุณแม่จะพยายามคุยให้กระชับเนาะเป็นเรื่องสั้นนะคะ เรื่องสั้นอ่า lunch time เนาะ lunch time <laughs> ช่วง lunch time นะทีนี้เนี่ยเขาก็เลิกกันนะคะฟังไว้เผื่อจะได้เป็นอุทาหรณ์ไว้สอนใจแล้วก็ไว้ ไว้เป็นแง่คิดเนาะแง่คิดนะคะว่าถ้าเรื่องนี้เกิดกับเราเราเนี่ยจะทำตัวยังไงและเราควรจะทำตัวแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ สุดท้ายเนี่ยเขาก็เลิกกันเนาะ เขาเลิกกันเอ่อ น้องคนงามเนี่ยเขาก็บอกที่บ้านเขาว่าเนี่ยก็มันไม่ดีละไอ้ผู้ชายคนเนี้ยเนี่ยมันไม่ดีก็เลยเลิกเมื่อก่อนมันให้ห้าหมื่นเดี๋ยวนี้มันให้หมื่นห้าอะไรเงี้ย คือประมาณนี้เนาะ นะคะทีนี้สรุปกันเลิกกันไปนะคะแล้วน้องคนงามเนี่ยเขาก็เอ่อ เหมือนเอ่อคุณแม่ไม่แน่ใจว่าเขาทำงานอยู่สถานบันเทิงหรือเปล่าหรือว่าทำงานอะไรหรือเปล่าหรือไม่ได้ทำหรืออะไรเงี้ยค่ะเนาะเขาก็อยู่ของเขาไปเหมือนบางทีก็แบบมีแบบว่าคบผู้ชายคนอื่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย คือ ส่วนฝรั่งก็คือก็คือเลิกกันไปเอาอย่างเงี้ยก็คือ จนณปัจจุบันเขาก็น่าคุณแม่น่าจะแบบอายุประมาณสามสิบอะไรเงี้ยนะคะ ก็ยังไม่ได้แบบว่ามีแบบว่าแฟนเป็นตัวเป็นตนอะไรเงี้ยคือคุณแม่อยากจะบอกว่า สิ่งที่แง่คิดจากเรื่องนี้เลยก็คือว่า บางครั้งเนี่ยคุณคิดว่า ผู้ชายเนี่ยเปลี่ยนแต่จริงๆเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปก็ได้เพราะเขารู้เขารู้สึกว่า ทำไมอ่ะเขาจะต้องมาเป็นภาระที่ดูแลผู้หญิงคนหนึ่งอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่แต่งงานก็ยังไม่ได้แต่งแล้วก็ แบบ คนเราอะช่วงคบกันแรกๆนะมันก็อาจจะเป็นโปรโมชั่นหรืออะไรเงี้ยแต่พอคุณเป็นอย่างนั้นไปนานๆอ่ะหนึ่งปีสองปีสามปีโดยที่เขาก็ support คุณนะแต่คุณเนี่ยไม่มีการพัฒนาตัวเองก็คือคุณเที่ยวกินเที่ยวไปวันๆโดยที่ ไม่ว่าเก็บเงินมาทำอะไรให้ดูว่าเฮ้ยอันเนี้ยเงินที่คุณให้ฉันมานะฉันเอามาลงทุนตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยก็คือกินเที่ยวทำตัวสบายไปวันๆนะบางทีผู้ชายเขาเบื่อต่อให้คุณเนี่ยสวยขนาดไหนนะสวยขนาดไหนนะ มันความสวยเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่คงทนกับเราเป็นนานเนาะสวยต่อให้สวยทนนานเนี่ยผู้ชายก็แบบเบื่อได้เนาะมันมันนะคะ เนาะบางทีสวยแล้วคุณต้องมีสมองด้วยนะคะเออก็ประมาณนั้นนะคะบางทีความผิดเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ที่ฝรั่งอยู่ที่ผู้ชายนะแต่มันอยู่ที่ที่ที่เราด้วยหรือเปล่าบางครั้งเนี่ยเราต้องดูตัวเราด้วยนะว่าไอ้คำว่าที่เราบอกว่าเอ่อคบคบกันไปแล้วผู้ชายเปลี่ยนเนี่ยมันมันเปลี่ยนเพราะว่าอะไรเนาะเออประมาณเนี้ยมันก็เป็นแง่คิดให้กับให้กับให้กับเราได้นะคะประมาณนี้เนาะทุกคนค่ะ เรื่องสั้นเนาะเรื่องสั้นบ่ายวันนี้นะคะ เดี๋ยว <laughs> คุณคุณแม่ คุณแม่เออ เดี๋ยวจะเขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวหั่นอันนี้ก่อน นะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยวันนี้คุณแม่ขอตัวก่อนละกันเพราะว่าเจ็ดนาทีนี่ขนาดเรื่องสั้นนะคะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะทีนี้แง่คิดก็คือว่า คุณแม่อยากจะบอกว่าคนเราเนาะถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสนะที่จะได้เจอผู้ชายดีๆสักคนหนึ่งที่เขาแบบ support คุณแบบว่าแบบดีกับคุณ ก็ในระดับที่ว่าขนาดนั้นเนี่ยคือคุณควรจะโชว์ศักยภาพของตัวเองบ้างเนาะเออว่าเฮ้ย เนี่ยเขาให้ฉันฉันควรจะมีอะไรที่ทำให้เขาอะมีความภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะ เอ่อรู้จักเก็บรู้จักใช้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่า คือเอ่อ เนาะประมาณนั้นแหละค่ะก็ลองลองฟังแล้วก็ลองแบบคิดดูเนาะว่าคุณแบบได้อะไรจากเรื่องนี้นะคะ เอ่อ ก็เป็นเป็นแง่คิดเนาะเป็นแง่คิดอย่างหนึ่งนะคะว่าอ่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือคนเราเนี่ยควรรู้จักที่จะพึ่งพาตัวเองเนาะบางทีเนี่ย เนาะคุณอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนกับน้องคนงามนะคะที่ ที่แบบช่วงแรกๆที่เจอฝรั่งที่ support คุณอะไรอย่างเงี้ย เอ่อแล้วถ้าคุณมีโอกาสเจอแบบนั้นเนี่ยคุณก็จะคุณควรที่จะแบบว่า ก็แหละภูมิใจเนาะภูมิใจแล้วก็ใช้เงินตรงนั้นใช้อะไรตรงนั้นให้มันแบบว่าให้เกิดประโยชน์เนาะให้ผู้ชายได้เห็นว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้แบบว่าโอเคนะอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้แบบความสัมพันธ์เนี่ยมันราบรื่นเนาะไปเรื่อยๆนะคะจนถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้เนี่ยมันก็ทำให้ผู้ชายเนี่ยยิ่งแบบว่ารักคุณเนาะยิ่งแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้แบบโอเคนะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะเนาะทุกคนเดี๋ยวยังไงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่ามันเก้านาทีละเนาะ ยังไงก็ถ้าฟังเรื่องสั้นเรื่องนี้นะคะ ชอบนะคะ ก็อ่ะกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ไหมในอังกฤษด้วยนะคะ ถ้าแบบฟังแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นจะได้อะไรเลย ฟังอะไรแบบพูดอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรกับฉันก็คือไม่แบบข้ามข้ามข้ามเนาะเออนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนค่ะยังไงก็happy มีความสุขทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย